วันนี้มีเอฟ
ค่ะขอบคุณ
ซีจากอุดรธานีนะฮะ
ไปยังไง
เดินทางมานะฮะสี่ท่านนะฮะ
ก็รู้แล้วใบเล็กๆนะมันไปไหน
นะ ชอบมากเลยตรงที่คอนเซปต์การแต่งกายเนี่ยมาในธีมเดียวกันนะฮะ
โอ้สุดยอดนะ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์อะไรครับข้างในอะครับ
อ๋อ
นกแก้ว
นกแก้วนะฮะนกแก้วนะฮะโอ้โหเป็นการปักนกแก้วนะครับผมนะฮะ
ใช่ค่ะนกแก้วนะคะ เออหนูถามหน่อยเถอะ
เดี๋ยวรอบใหม่มาจะอีกแบบ
มีให้หนูสักตัว
อีกแบบหนึ่งนะ
อันนั้นใช่เจ้าของสวนยางไหมคะ
มีมีสักตัวนึงไหมคะนี่คุณพอลลี่
มีให้หนูสักตัวหนึ่งไหม
คุณพอลลี่ใช่ฮะคุณพอลลี่นะฮะเจ้าของหมู่บ้านสวนยางวิลเลจนะฮะนะสวนยางตรงนี้นะครับผม
หน่อยจำได้หมดเลยกว่า
เอฟ ซีเอฟ ซี ค่ะ
จำได้หมดเลยฮะ
ไปจำได้เลยเดินมา
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะฝากช่องครูตุ่นวรานิช
นี่นะคะคุณพอลลี่
เออ อันนี้เจ้าของสวน
Channel Channel ด้วยนะคะ
ครับผม
ยาง
ใช่ค่ะ
นะฮะฝากติดตามนะฮะ
เรามาวันนี้เดี๋ยวมาให้กำลังใจลุงพล
มาให้กำลัง
ค่ะ
ครับผมนะ
ใจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามช่องครูตุ่นวรานิชนะฮะ Channel Channel นะครับผมนะฮะ
ถึงจะไม่เจอลุงแต่เราก็มาให้กำลัง
แต่เพื่อนเพื่อนไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ใจ
มา
ผม
ให้กำลัง
ได้
ครั้งนั้น
ใจยูทูบเบอร์
แม่ก็ไม่ได้เจอลุง
ใช่ใช่
ครับ
แต่เราก็มาเพราะว่าไปเจอเขาที่เดินแบบแล้วอ่ะเรา
ใช่เพราะเรารัก ใช่เพราะ
อ๋อ
ถ่ายรูปกับเขาแล้วอ่ะ
เพราะเรารักของเราใช่ไหมแม่
ที่ไหนที่ไหน
ที่พระธาตุเชิงชุมตอนคุณเอ่อคุณลุงพลไปเดินแบบกับป้าแตนเราก็ไปชิดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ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 
อ่ะ
อ๋อจำได้จำได้จำได้ในชุดสีน้ำเงินวันนั้น
แม่ ทีมลุงพลหนูขอเสียงหน่อยว่ารักลุงพลสู้ๆ
รักลุงพล
รักลุงพลสู้สู้
สู้สู้
ใช่ค่ะนะคะทีมรักลุงพลนะคะเราจะสู้ไปด้วยคนนะคะสู้สู้เออสู้ไปด้วยกันไม่ใช่สู้ไปด้วยคนนะคะ
สู้ไปด้วยคน ค่ะ
สู้ไปด้วยคนนะคะ
เราไม่เกี่ยวกับคดงคดีนะ
นะฮะ
ใช่ค่ะเรา
เรามาให้
เรา
มาด้วยใจ
กำลังใจ
รักด้วยใจนะ
ใช่
เรารักด้วยใจ
ฮะ
ใช่มาด้วยใจ
รักตลอดไปแน่นอนนะฮะ
เราเกิดความสงสารเรารักด้วยใจไม่เกี่ยวกับคดีนะคะคดี
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ขอยกให้ตำรวจไปนะ
ครับ
ใช่ใช่นะคะใช่นะคะ
คะเราไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
ใช่นะคะ
เออเรามาที่นี่มาสองครั้งแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกก็ไม่เห็นครั้งนี้ก็ไม่เห็นไม่เป็นไรเห็นรูปก็พอแล้ว
ฮะ ครับ
ใช่นะเห็น
เห็นหลังคาบ้าน
เห็นราคาบ้านก็ชื่นใจ
หลังคาบ้านก็ชื่นใจใช่ค่ะถูกต้องค่ะเยี่ยมค่ะเห็นหลังคาบ้านก็ชื่นใจนะคะ
เออเห็นหลังคาบ้านก็ดีแล้วค่ะ
ใช่นะคะ
ยังไงก็อันนี้น้องๆเขาก็ทำช่อง YouTube อยู่ที่อุดรนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ช่วยดันๆหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยดันๆด้วยนะครับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับผม
ค่ะดันดันนะคะเออเดี๋ยวขอประทานโทษนะคะจะดันกันไหวไหมนะคะเนี่ยแต่ละคนเนี่ยค่ะ
ครูเกษียณนักเรียน
คนเดียว
แรงทั้งนั้นเลยนะคะ
ดันไหวไหมคนนี้ร้อยโล
ค่ะ โอ้คนนี้ร้อยโลค่ะแต่ละท่านนะคะจะดันกันไหวไหมคะเออเออขอประทานโทษ
ช่วยช่วยช่วย
เรา
นะ
ช่วย
เราจะขออยู่นี่อีกนานๆหน่อยนะคะคือคืออยากออกข่าวนานนะ
ครับ
โอเคค่ะนะคะคุณไปได้คุณไปนะคะอ่าคุณแรงมาเราก็แรงกลับใช่ไหมคะ
เออ
มีแต่สีสันมีแต่ความสนุกนะฮะวันนี้นะฮะพี่เสือบอกแล้วนะ
ใช่ คุณปวดมาเราก็ปวดกลับใช่ไหมคะแม่ ใช่
ค่ะ
วันนี้เป็นวันเสาร์ฮะเรามีแต่ความสุขนั่นเอง
นะคะเราปวดมาเราก็ปวดกลับนะคะอ่าละค่ะวันนี้
ค่ะมีความ
นะครับวันนี้นะครับ
พี่นัท
สุขเรามาด้วยใจเรา
วันนี้
ครับ
มีความสุขที่เราได้มาสัมผัสของจริง
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปฟังคนอื่น
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่จนติดตามมาตลอด
อ่ะและหนูขออีกทีค่ะลูกข้าวเหนียวอุดรเด็กข้าวเหนียวสู้ไหมคะ
ครับ
สู้
สู้ค่ะนี่นะคะเด็กข้าวเหนียวทุกคนสู้นะคะ
นี่ไม่เด็กแล้วนี่แก่
มาสิมาสิ
โอเคค่ะลูกข้าวเหนียวค่ะลูกข้าวเหนียวค่ะพูดผิดค่ะ
มา มา มามามาจุ่มกัน
มา
มาคุณเพชร
มาเอากำปั้นมา
มา
อายุอายุ
สู้กัน
มานี่มา
สี่คนจะสามร้อย
เร็วๆมาเร็ว
มาเร็ว
แล้วนะ
มารวมกำปั้นกันเร็วเอออ่าลูกมา
มาเร็ว yes สู้ yes
เอาเอาหกสิบ
yes
มามามา
คูณ
เอานะถือนี่วางก่อนวางก่อนฉันจะไปเข้าเฟรมด้วยเพราะสีน้ำเงินเหมือนกันวันนี้
ไอ้มาเร็ว อ่ะ อ่ะโอโอเคโอเคเอาไปเร็วเร็ว
สีน้ำเงินทุกคนเลยครับ
มาเร็ว
เอาเร็ว
เอามา
มาลูกอีสานสู้สู้หนึ่งสองสามสู้ไหมสู้เย้เราจะสู้นะคะ
ไป
ลูกอีสานสู้สู้นะคะ
โอ้ทีม ทีมสีน้ำเงินด้วยกันหมดเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นึก
เป็นเรื่อง
เฮ้ย
เอาทีมสีแดงนึกเอาทีมสีแดง
บังเอิญด้วยนะครับ
โอ้ยหนูมีสีกางเกงหนูไม่มีหนูไม่มีนะคะ
ถอดเสื้อออกดีไหม
ไม่มีนะคะ ขอบพระคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูทำก๋วยเตี๋ยวให้แม่ทานก่อนนะคะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลม
อ้าวนิกกี้มารับด้วยอ้าวสุดหล่อมาโอ้ยนิกกี้มาแล้วนะฮะ
อ่านิกกี้ก็มานะคะนิกกี้ก็มานะคะนิกกี้ก็มานะคะ
นะฮะสุดหล่อนะฮะนิกกี้
หาลุงพล
รูปหล่อมาอ้าวพี่เสือลืมถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย
สุดหล่อมาแล้วนะครับนี่ ฮะ
ป้าดพี่เสือเอารองเท้าหนูมาทำ
แล้วตกลงวันนั้นนิกกี้หาอะไรในกอไผ่
โอ้โหจะหาเมื่อเช้าก็หายังหาอยู่ยังหาไม่เจอเลย
นะก็เป็นบรรยากาศสีสันความสนุกสำหรับวันเสาร์วันนี้นะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวถ้าเรามารอบหน้าเราจะมา
ที่นี่
ใส่ ทีมทีมทีมหลายหลายสีมีทุกสี
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้ว
ครับ
แล้วถอดเสื้อออกดีไหม
ไอ้ถอดเสื้อคนยืนข้าวเสื้อแดง
แล้ว ถอดเสื้อแดง
ฮะสำหรับคลิปนี้ก็แต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ใหม่ คลิปแสดงคลิปแสดง